เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เบล็คโตะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls นะทุกคน เออ ก็คลิปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคลิปแรกเนาะ คือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เนาะ เออ ก็เป็นวันครบรอบของเกมนี้เนาะ เออ ครบรอบ แปด ปีละ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากๆเลย เออ ผมแค่จะมาสุ่มกาชานะทุกคน เออ ใครที่สนใจก็โหลดกลับมาเล่นกันได้นะสำหรับ Bleach Brave Souls ยิ่งตอนนี้อยู่ในช่วงที่แบบว่า เออ จะว่าไงดี Bleach ก็กลับมาฉายแล้วเนาะ เออ part สอง วันนี้เราก็จะมาสุ่มตู้กาชาครบรอบ แปด ปีกันเนาะ อ่า อย่างแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นตู้เรื่อง หก ดาวเนาะ ตู้นี้เดี๋ยวผมข้ามไปก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวนี้กันดีกว่า อ่ะไปเลย อย่างน้อยก็ขอตัวข้างๆนะ เพราะว่าตัวหน้าตู้ยังเนมเราเรามีแล้ว สุ่มไปจังหวะนี้ โอ้โห ยังไง เกลือหรือเปล่า อันนี้น่าจะเกลือเนาะ อ่า เป็นสี่ดาว ไม่มีห้าดาวเลยเนาะ อ่า แล้วเราไปสุ่มตู้ต่อไปกันดีกว่าเนาะ ตู้ต่อไปตู้นี้จะมีเจ็ด step เนาะ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้สุ่มฟรี เอาสุ่มฟรีหนึ่งครั้งเราสุ่มไปก่อนเลย สุ่มฟรีแค่ครั้งเดียวเนาะ เฮ้ย ยังไง เฮ้ย ยังไงได้เลยเปล่า
私は
ข้าอยู่เหนือทุกสิ่ง
超越する。
โอ้โห ได้ไอเซนทุกคน ถือว่าดีมากเลย ได้ไอเซน เฮ้ย ถือว่าดีนะ เพราะผมยังไม่มีไอเซนเลยนะ เออ เฮ้ย คุ้ม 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 เดี๋ยวเปิดต่อ เดี๋ยวเปิดต่อ จะเปิดให้ครบเจ็ดเลยเนาะอันเนี้ย ยังไงรอบนี้ รอบนี้สีเหลือง อันนี้เกลือเนาะ ก็เป็นตัวสีดาวเนาะ คือถ้าเกิดเป็นตัวห้าดาวผมจะไม่ skip เนาะ แต่ถ้าเป็นเกิดว่าเป็นตัวสี่ดาว มันจะดูง่ายๆก็คือแสงมันจะเป็นสีรุ้งไง เอ้ย ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อย่างนี้น่าจะได้อยู่ หรือเปล่า เอาไม่ได้ สีฟ้า ปะโถเอ้ย เห็นผีเสื้อมันบินมาสามตัวไง ที่จริงแล้วมันไม่เกี่ยวเนี่ยนะ ผีเสื้อจะบินมากี่ตัวก็เหมือนเหมือนกัน นี่ก็สีฟ้าเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นไว้ เอ้ย ได้ไว้แล้ว อย่างนี้เราต้องการแค่อิจิโกะอีกตัวเดียวนะ คือตัวผมต้องการแค่อิจิโกะนะ ไปเลย เฮ้ย rate ค่อนข้างดีอะนะ สีทอง มา step ที่หก เฮ้ย ถือว่าคุ้มนะ สุ่ม สุ่มทีละ roll เนี่ย ไอเซนตอน <laughs> เป็นลูกกระจอก อ่ะ รอบที่เจ็ดละ เรียบร้อยหมด ตามจริงก็จะกดต่อก็ได้เนาะแต่เราคงไม่กดต่อแล้วเราไปกดสิบ step ไอ้เจ็ด step ตรงนี้ดีกว่าอันนี้สุ่มฟรีเหมือนกันเอาไปสิบครั้งแรกสุ่มฟรีขอตอนนี้ขอแค่ได้อิจิโกะมาก็พอละโอเคอันนี้น่าจะเกลือเนาะไม่น่ามีอะไรเออใช่จริงๆแล้วอ่ะร้อยห้าสิบเพชรเออลืมบอกไปผมผมเตรียมเพชรเอาไว้สองเอ้ยหนึ่งหมื่นสองพันนะแต่สุ่มไม่หมดหรอกปฏิเสธไหมโอ้โหไม่มีสามข่ายไม่มีสามข่ายก็กดออกเลยตอนนี้เราก็ต้องการแค่เออลืมบอกไปตัวใน raid มันมีตัวอะไรบ้างเนาะอ่ามันจะมีขึ้นไหมเดี๋ยวผมดูก่อนอ่าก็จะมีมีอิจิโกะแล้วก็มีเป็นไว้นะซึ่งเราได้ไว้มาแล้วอ่านี่จะเป็นตัวละครประมาณนี้เนาะมีอิจิโกะมีไว้มีปู่จะมาโตะเกนริวไซแล้วก็มีเอสปาด้าเนาะโยรุอิจิแล้วก็อุนคิโอล่าแล้วก็คนที่อยู่หน่วยเดียวกับไอเนี่ยอาจิโซอิจิโซอ่ะแล้วก็เป็นอิจิโกะครบรอบเจ็ดปีแล้วก็อิชิดะเจ็ดปีแล้วก็กิมจอแล้วก็ไอเซนเนาะไอเซนเราได้แล้วผมอยากได้แค่ตอนนี้ผมอยากได้อิจิโกะแล้วก็ไออิชิดะแล้วก็กิมจอนะอยากได้แค่สามตัวนี้เนาะเออเพราะว่าอิจิโกะนี้ผมมีแล้วไอเซนผมก็เพิ่งได้ถือว่าดีมากๆเลยอาลุยต่อไม่พูดเยอะเจ็บคอเนาะเฮ้ยอันนี้น่าจะได้หนึ่งตัว
私は
โอ้โหได้ไอเซนอีกละ
超越する。
ได้ไอเซน
義理立てか。
มีไหมไม่มีเบิร์นละโอ้ไอเซนซ้ำนะน่าเสียดายมากเลยมาต่อ step ที่สี่ขออิจิโกะเถอะได้อิจิโกะก็หยุดละโอเคไม่มีสามซ้ำข่ายเนาะอ่ะ step ที่ห้าเกลือมากเลยเกลือจัดเลยอ่ะห้าดาวนิ่งนิ่งมากคือสุ่มสุ่มเกมอะไรเราก็ต้องเกิดทุกเกมเลยเหรอถามจริงโหมาตัวเดียวละอันนี้ได้อยู่อิจิโกะ
隊長が戻ってくる前に終わらせるぞ。
อ่าได้อากร
レスレクシオン、
เฮ้ยได้สองตัว
セグンダ・エターパ。
อันนี้อันนี้อุนคิโอล่าแน่เลย
エスパーダの中で、俺だけがこのに段階目の解放を可能にした。
นั่นไงว่าแล้วโอเคก็ถือว่าดีอยู่ได้เป็นตัวใหม่เนาะอย่างน้อยเราก็ได้เอามาทำเพชรเนาะเฮ้ยเกิดจริงๆเลยมาสุ่ม step ที่เจ็ดต่อคือหลังจากที่สุ่มไปเจ็ดครั้งแล้วมันจะเป็น step ที่เจ็ดต่อตลอดเลยนะมันจะไม่รีเนาะเฮ้ยตังนี้โหลดนานโหลดนานยังไงอิจิโกะมาหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย
過去に疑問がある。
เอ้ย ได้หนึ่งตัววะ เอาวะ อ่า อย่างน้อย อิจิโกะ
私は
โอ้โห ไอเซน
全てを超越。
この世界のすべてに平和の祈りを捧げよう。
โอเค ฮาริเบล ก็ ก็ได้อยู่อะ ถือว่าได้ฮาริเบลมาหนึ่งตัวอะ ไอเซนนี่ช่างแม่งอะ พอแล้ว ไอเซนไม่ต้องมาแล้ว ฉันได้นายมาเยอะแล้วนะ ขออิจิโกะเลยปะ อิจิโกะไม่ก็อิชิดะ เฮ้ยโหลดโหลดอย่างนี้ ยังไง ยังไงมาหรือเปล่า มาหรือเปล่า หรือว่าคนกำลังสุ่มกันรัวๆ โอเค นี่เกลือเนาะ เฮ้ย นิ่งมากอะ อิจิโกะ เกินไปเปล่า ผ่านไป หนึ่งพัน กว่าๆแล้ว เออ สามข่าย ฉันขอปฏิเสธนะ ปฏิเสธที่จะเกลือ
姿は変わっても
โอเค ได้อิชิดะ
クインシーの誇りは決して変わらない。
ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้ขาดแค่อิจิโกะละ อ่า โอเค ตอนนี้ตัวที่ผมต้องการผมได้เกือบครบแล้วนะ ขาดแค่อิจิโกะตัวเดียวเนาะ มา อิจิโกะ มาที่เถอะ ขาดแค่นายตัวเดียวแล้ว ไอเซน นายหยุดมาแล้วนะ นายหยุดก่อน นาย stop stop break นาย นายเบรกแล้วละ มา หนึ่งตัว
姿は変わっても
ไอชิดะ
クインシーの誇りは決して変わらない。
นายมาอีกแล้วเหรอ นายเพิ่งมาตะกี้นะ
レスレクシオン、セグンダ・エター。
โอ้อุนคิวล่า โอ้ ได้สามตัวเลย ได้ไว้อีก โอ้โห สามตัวก็จริงนะ แต่ฉันได้พวกนายแล้วไงประเด็น เกินไปไหม อิจิโกะ อิจิโกะ ฉันขอเลือกนาย เอาตรงๆนะ คือตอนนี้แบบว่า มันเริ่ม เริ่ม เริ่มมาซ้ำละ ไอตัวหน้าตู้เริ่มไม่มานะ สามข่ายไหม ไม่มีสามข่าย อันนี้ข้ามไปเลยนะ เฮ้ย โหลดช้างี้แปลว่าทุกคนกำลังสุ่มหาอิจิโกะกันอยู่ มีความเป็นไปได้ มาอิจิโกะ มาเลย สามข่ายไหม ไม่มีสามข่ายอะไรใดๆทั้งสิ้น เฮ้ย เลทมันมีจริงปะเนี่ย เลทมันก็มีนะ มันมีอยู่นะ เออ ไม่ใช่มันไม่มี มันมีอยู่นะ เกินไปเปล่า มาหนึ่งตัว อิจิโกะ
戦うならばそれにふさわしい音を奏で。
ถ้าจะต่อสู้จงบรรเลงเพลงให้คู่ควรกับมันละกัน โอเค หลุดเลท อะไร โลจูโร่ โอเค หลุดเลท ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ได้ตัวในเลทนะ หลุดเลทเลย หลุด หลุดในหลุดอะ เลทอัพสองตัว แต่หลุดในหลุด เฮ้ย โหลดอย่างนี้ โหลดอย่างนี้ ตัวใหม่เอาเอา ตัวใหม่เอาเอา มาหนึ่งตัวแน่นอน
どうした？
เอ้ยได้กิมจอ
もっと俺を楽しませろ。
เอ้ยโอเคโอเคอยู่ได้กิมจอ
俺が
ข้าก็คือซันเกสึเหรอ อันนี้หลุดหลุดในหลุดนะ
エスレクシオ
โอเคได้สามตัว
西軍。
ถือว่าโอเคอยู่ ได้ตัวใหม่มามามาสองตัวเนาะ ถือว่าโอเค โลนี้ถือว่าโอเค เฮ้ย โกะ โกะ นาย นายเกินปุยมุ้ย นายเกินไปหรือเปล่าโกะ นายเป็นตัวประกอบเลยนะ ไปพูดเป็นตัวประกอบไม่ได้ดิแต่มันไม่มา ไม่ได้แล้วไม่ได้ละ เราต้องไปเสริมดวงบารมีอ่ะ เกินไปไหม มา ตั้งทีมโกะเลย คนน่าจะเข้ามาสุ่มกันเยอะนะ เรทมันอาจจะอาจอาจจะแย่งกันอยู่ อันนี้เป็นเป็นแบบอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมพูดไปเรื่อยนะ แต่มันโหลดมันโหลดรัวๆเนี่ยก็แสดงว่ามันอาจจะมีคนกำลังสุ่มอยู่ อ่ะโกะ อ่ะ ก็มาดิครับ เนี่ย ใส่โกะรัวๆเลยอะโอ้โอ้โอ้ยโหลดนานโหลดนาน อ่าโกะทุกตัวมาดีมาดีมา ลุยต่อสิครับ ไม่ได้โกะก็คงสุ่มเรื่อยๆอะ แต่คงยังไม่สุ่มหมดหรอก อาจจะเหลือไว้อยู่ อ้าว อันนี้เกลือ ไปต่อ ยังไง บินมาตัวเดียว เกลือ เกลือจุกจุก เจ็บจุกจุกทุกคน เจ็บจุกจัดเลยตอนนี้ เต็มคาราเบลเลย เฮ้ย ถามจริง นายไม่ออกจริงดิ มา สามตัว โอ้โห ปีเสื้อสามตัวไม่ ไม่ปฏิเสธ ไปจิโกะมาเถอะ เอ้ย สัญญาณขัดข้องเลย อย่าบอกนะว่ามันเกิดการบั๊กกันเกิดขึ้น อย่าบอกนะว่าอิจิโกะจะหลุดมาในรอบนี้แล้ว อือหือ มันเราจะฝันหวานไปเองสินะ ก็ผมจะสุ่มจนเหลือสักสี่พันเนาะ เออ ถ้าเกิดสี่พันไออิจิโกะไม่มาผมก็จะหยุดพักก่อนเนาะ เออ เพราะว่ามันถ้าถ้าแบบมุดทะลุเกินไปมันจะไม่ดีแบบสุ่มสุดอะมันจะไม่ดี เออ ขอปฏิเสธสิมาเลยโกะ
感じるんだ。
เฮ้ย มาแล้ว
俺の力の全部を。
โอเค คุโรซากิ อิจิโกะทุกคน เออ มาแล้ว พอพอหยุดพักได้ หยุดพักได้ เสียไปราวๆประมาณ สี่พัน กว่าๆเนาะ เกือบ ห้าพัน ก็ เออ โดยสรุปแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ถือว่าแย่ จริงอยู่ที่ว่าเรทมันอาจจะแบบว่านรกอยู่บ้าง แต่ก็ ถือว่า ห้าดาวออกออกบ่อยนะ เราได้มากี่ตัวเนี่ย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก โห ได้ห้าดาวมา สิบหก ตัวเลยนะ ถือว่าเป็นเพชร โห หลาย หลาย ไม่น่าจะประมาณพันหนึ่งได้นะ เออ น่าจะประมาณพันหนึ่งได้ จัดว่าโอเคมากๆเลย โอเค เนี่ยเดี๋ยวผมตั้งก่อน อ่า อย่างเท่ คุโรสกิ อิจิโกะ ร่าง ร่างนี้จะเป็นร่างสองดาบเนาะ เออ จะเป็นดาบยาวกับดาบสั้น เออ จะเรียกว่าดาบได้หรือเปล่า เราน่าจะเรียกเป็นมีดมากกว่า เออเนี่ย เออ เออ อันนี้มันมันดูใหญ่ๆจังวะ ก็ถือว่าโอเคอะ คือเสื้อผ้าจะมีการขาดเล็กน้อยนะ เออ ขาดแขนเสื้อตอนที่แบบหลอมดาบนะ แต่ดาบนี่เหมือนจะไม่ค่อยมีลวดลายอะไรสักเท่าไหร่ เป็นสีดำ สีดำสนิทเลย แต่อันนี้มันจะออก ออกเทาๆหน่อย โอเค งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปสุ่มกาชาของอิจิโกะแปดปี ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ เออ ใครที่สนใจก็ลองโหลดกันมาได้เล่นได้นะ เพราะว่ามันครบรอบวันนี้แล้ว ก็เกมก็อาจจะแจกเยอะอยู่นะ พอสมควร โอเค ไปเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจเน่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ